สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพาเข้าสวนมาอัปเดตต้นมะนาวแป้นทวายโคตรดกกันค่ะ นี่ค่ะ ต้นมะนาวแป้นทวายโคตรดกที่เราปลูกไว้ในร่องสวนค่ะ ตอนนี้ก็มีอายุประมาณหนึ่งปีแล้วค่ะ ทรงพุ่มและต้นเขางามมากๆเลยค่ะ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ต้นเขาก็จะยิ่งงามแล้วก็เจริญเติบโตดีมากๆเลยค่ะ มะนาวสายพันธุ์นี้ดูแลง่ายค่ะ ที่บอกว่าดูแลง่ายก็คือปลอดจากโรคแคงเกอร์ค่ะ ซึ่งมะนาวสายพันธุ์บางสายพันธุ์ค่ะ ชอบเป็นโรคแคงเกอร์นะคะ โรคแคงเกอร์ทำให้ใบลายกิ่งลาย แล้วก็ลูกลายค่ะ ถ้าปลูกพันธุ์นี้หายห่วงเลยค่ะ ต้นเขาออกลูกมาให้เราได้ชมแล้วนะคะ ซึ่งลูกเขาก็ดูเขียวสมบูรณ์ดีมากๆเลยค่ะ ปราศจากโรคแคงเกอร์เลยค่ะ และต้นเขาก็ใหญ่สมบูรณ์ พร้อมที่จะทำการขยายพันธุ์ได้แล้วค่ะ ซึ่งเราก็ได้ทำการตอนกิ่งเอาไว้นะคะ ในสวนเราก็จะปลูกเอาไว้ประมาณ สามสิบ กว่าต้นค่ะ นี่ค่ะ เป็นกิ่งที่เราได้ทำการตอนเอาไว้ค่ะ กิ่งตอนที่เราได้ทำการตอนเอาไว้ ก็มีลูกทั้งกิ่งเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการตอนกิ่งเอาไว้เกือบๆหนึ่งเดือนแล้ว ก็มีรากออกมาดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะตัดแล้วก็นำไปชำนะคะ เพื่อที่จะทำการขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ ซึ่งปีนี้เรายังไม่มีกิ่งพันธุ์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ ต้องรอเอาไว้ปีหน้าค่ะ ปีหน้าถ้าใครสนใจอยากได้กิ่งพันธุ์ก็ติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ สำหรับการปลูกในรอง แล้วก็ปลูกในร่องสวนเนาะ แบบไหนจะงามกว่ากัน ก็ต้องบอกว่าต้องปลูกในร่องสวนค่ะ ถึงจะต้นงามแล้วก็ต้นใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ตัดกิ่งตอนค่ะ แล้วก็ตอนเอาไว้หลายกิ่งเลยค่ะ แปลงนี้ที่เราปลูกเราไม่ได้ใช้สารเคมีเลยค่ะ ส่วนมากที่เราดูแลเราก็จะเน้นให้ปุ๋ยคอกค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอบ้างเป็นบางครั้งค่ะ กิ่งตอนวันนี้เราก็ตัดกลับบ้านไปประมาณห้ากิ่งค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ